โอ้นี่นะนี่นะอีกแล้วอีกแล้วอีกแล้วนี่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 โอ้หมาครับตั้งสองตัวตัวละร้อย
ตัวละร้อยตัวละร้อย
สองตัวสี่คนตัดเกิงเลย
One, two, three, come on!
ไม่ลองไม่รู้ไม่ดูไม่เห็นไม่เป็นต้องทำทำแล้วต้องกิน ขอต้อนรับเข้าสู่พรรธน์พล ฅนรากหญ้า Channel ครับคลิปนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดูกันทอดแหยกยอที่บึงหนองรีครับตำบลผักขวงอำเภอทองแสนขันจังหวัดอุตรดิตถ์ครับโน่นครับด้านหลังของผม นะครับด้านหลังของผมก็คือนักกีฬาทอดแหยกยอนะครับตอนนี้รอเวลานะครับเจ็ดนาฬิกากับสี่สิบสองนาทีครับเหลืออีกสิบแปดนาทีจะมีพิธีการเปิดนะครับเดี๋ยวเรารอพิธีเปิดเสร็จแล้วแล้วเรามาดูกันว่า บึงหนองรีแห่งนี้จะสมกับคำล่ำลือ คำบอกกล่าวหรือไม่นะครับบอกว่ามีแต่ปลาตัวใหญ่ๆเดี๋ยวเรารอชมไปพร้อมๆกันครับเพื่อนๆครับ
พร้อมแล้ว แหแหพร้อมหรือยังครับ
ขอเสียงหน่อยขอเสียงหน่อย
ขอเสียงหน่อย ตำบลผักขวงยินดีต้อนรับนะครับเนาะกับพี่น้องที่มาเลิกงามยามดีแล้วนะครับก็ขอเปิดนะครับการ วางแหแล้วก็ยกยอนะครับบัดนี้ได้เลยนะครับ
เริ่มแล้วครับ เริ่มแล้วครับเริ่มแล้ว ตกใจ <laughs> โรมแรกครับเพื่อนครับ ตอนนี้ยังไม่ได้มีใครยกขึ้นมาเลยนะครับโรมแรก ไม่ค่อยได้กันแล้วยอมไม่ค่อยได้กันแล้ว ปลามันลึก ลึก ลึก ไหน
นู่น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 
ไหนคนไหน
นู่นนู่นนู่นนั่งนั่งรถอยู่ นู่นนู่นนู่น
อ๋อเสื้อเขียวนะ
เออ
อ๋อ โอ้โหได้ดีครับ อยู่ไหมอยู่ไหม
ไม่อยู่
โอ้ไม่อยู่แล้วออกไปแล้ว ออกไปแล้วออกไปแล้วโอ้เราอยู่อยู่ในปลาย ปลายตก
ไม้จุ่มแค่ไหน
อ่าตรงนั้นมันลึกใช่ป่ะ
น้ำลุกอยู่ช่วงนี้
อืม เขาบอกว่าปลาตัวละสามโลสี่โลเขาป่ะ
มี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 ผม
เหรอ อ๋ออุ้มตัวป่ะดู ได้ไปได้ได้ไปใหญ่ไหมล่ะยกยอยกยอยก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  ไหนไหนโครมครามอ่ะ
โอ้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ดูดิ
อ่าอ้าวไม่ได้มันมันอยู่เฉยๆมันไม่ไปไหนอ่ะ จับอย่าอย่าจับอย่าจับอย่าจับ
พูดเหรอ
อืม
โอ้ยเฮ้เจ้าคนไม่ถึง
เออไม่ถึงไม่เป็นไร เดี๋ยวไปดูในโทรศัพท์เอาเดี๋ยวไปดูในโทรศัพท์แม่
แต่แม่
อ่า ก็ในโทรศัพท์แม่ก็กดดูเดี๋ยวลุงก็เอาลง YouTube ลงในโทรศัพท์ก็กดไปดูได้
ไหนอะ
ฮะ
มาจากไหนอะ
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวลุงเดินไปตรงนู้นกัน
ฮะ
เดี๋ยวลุงเดินไปตรงนู้นกัน
ป้าเลย
ไม่เห็นปลาแล้วเพราะเขาไม่ได้ปลาก็เลยไม่เห็นปลา
เออมัน
<laughs>
หลอดไม่ถึง
น่ไม่ได้ปลาเลยถ่ายไม่ได้ปลาถ่ายไม่ได้ เอามาเลยเลยจะเข้ากล้องแล้วจะเข้ากล้องแล้วน่าน่ะน่ะได้เข้ากล้องแล้วน่ะนะ ได้นั่นตัวเดียวนะตะกี้ตะกี้นะ เออฟุกเลยนะ อ่าครับประมาณ
แต่นี่ได้ปลาใหญ่กันบ้างไหม
ประมาณสองโลสามสองโลห้าไม่ได้เหรอเมื่อวานนี้ตัวสองโลเจ็ดใหญ่กว่านี้ที่บึงยาว บ้านดารา ได้ปลาใหญ่กันบ้างไหมครับทางนี้ไม่มีเหรอ ยังเหรอเห็นมี หลักนั้นเนาะที่ว่าได้เนาะเมื่อกี้
จ้าจ้ายออ่ะ
อ่ายอ
จ้าจ้า
แหยังไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นเลย <laughs> มันอาจจะมีใหญ่แต่ว่ามันน้ำมันลึก
อ่า ถ้าน้ำมันอยู่เป็นน้อยก็ดีเองเนี่ย
อ่าใช่
ได้ไปได้
ถ้าท่วมนู่นครับมุมนู่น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  นู่นดิ้นโครมครามดิ้นโครมครามอยู่ โอ้เดินมาแล้วเมื่อกี้ โอ้อุ้ม
น้องงงอ่ะ
โอ้ตอนนั้นสามกิโลขึ้นได้ด้วยนะ
ไอเจ๋ เว้ย
หนูนู่นหนูวิ่งไปดูปลากันนี่น่ะตัวใหญ่ไหมน่ะนู่นน่ะมุมนู่นน่ะ นู่นน่ะตรงมุมน่ะที่เขายกยอไปนู่นน่ะ ตัวเท่าหนูเลยอะไป
ไม่ได้โตไหนนายยิงมัน
นู่นน่ะนั่นแบกแล้วน่ะยกใส่บาแบกแล้วน่ะ ยกใส่ไทยแลนด์แล้วน่ะ
ยิงหา
น่ะอุ้มไปนู่นแล้วน่ะ
จะไปได้เลยเลย
อืม
ไหนคะดูหน่อย พอแล้ว
ตัวปลาตัวปลาจีน
ไม่ไม่เห็นเลย พอแล้ว
เดี๋ยวตกลูกเดี๋ยวตกน้ำ นั่งด้วยก็มองเห็นแล้ว เดี๋ยวลุงไม่ให้ตามนะ ตัวเบลอเลย
เหม็นจัง
อย่าอย่าจับลูกอย่าจับ
เหม็นจัง
ห้ามจับดูเฉยๆดูแต่ตามืออย่าจ้อง เดี๋ยวของลุงจะเสีย เดี๋ยวเนี่ยข้างหน้าข้างหลังลุงนี่เดี๋ยวเดี๋ยวตกน้ำ เดี๋ยวตกน้ำ
โอ้ โอ้ โอ้ยดู
ปลาดุกปลาดุกปลาดุก ปลาดุกปลาดุก โอ้ติดโอ้ตัวติดข้างหลังเลย อ๋อมันติดข้างบน ตัวมันรอดได้
มันติดข้างล่างแล้วติดบนน่ะ
อืมมันติดติดข้างบนอ่ะแต่มันรอดได้
อู้
เห็นผมเห็นตัวใหญ่ปลาจีนนะที่ตรงนั้นขึ้นนะเนี่ยปลาจีน สามสี่โลแล้วมันตัวเมื่อกี้นะ
ตัวมันสามโล
ปลามันมันไม่ค่อยเข้าข้างเพราะว่ามัน
น้ำมันลึก
ข้างมันชันเนาะมันชันด้วยปลาไม่เข้ามันมีป่าหญ้าเหมือนเมื่อวานเมื่อวานป่าหญ้า แล้วก็น้ำมันตื้นมันมีขี้โคลนด้วยนะ
เมื่อวานที่มันไม่พัน
อืม โอ้ ถึงขนาดดึงปลาขึ้นเลยครับบึงนี้ ยกขึ้นไม่ไหวต้องดึงอย่างเดียวครับใช้เชือกดึง ไปดูปลาด้วย บึงหนองรี นี่ บึงหนองรี โอ้โห ตั้งสองตัวตัวละร้อย โอ้โห สองตัว
ตัวละร้อยตัวละร้อย
สอง สองตัวสี่คนตัดเกิงเลย สองร้อยครับ สองร้อย วิ่งมา เจ็ดสิบโล ครับขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านทุกคนนะครับที่เข้ามารับชม กับคลิปนี้ครับ บึงหนองรีครับ ตำบลผักขวางอำเภอทองแสนขันอุตรดิตถ์นะครับ ได้เยอะหรือไม่เยอะก็ไปดูในคลิปกันกันแล้วกันเองนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าครับ ยังไม่รู้ว่าที่ไหนนะครับรอติดตามชมกันอีกครั้งหนึ่งกับทางช่องพรรธน์พล ฅนรากหญ้านะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับที่จะเพื่อที่จะได้รับ ชมคลิปใหม่ๆคลิปดีๆจากทางช่องพรรธน์พล ฅนรากหญ้านะครับเจอกันคลิปใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ